กล้องกลางกล้องแดง ค่ะอยากให้พูดถึงการจัดงานในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับผม การจัดงาน Pet Expo สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้นะครับ เราคิดว่าเราเข้ามาอยู่ในธีมของ Metaverse นะครับ ก็เรามีอยู่ในโลกเสมือนจริงว่าถ้าสมมุติว่าในส่วนของการจัดงานในอนาคตนะครับ เราต้องมี Metaverse เข้ามาร่วมอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนนะครับ ก็น่าจะลองดูว่าเราจะมีสัตว์เลี้ยงที่เรารัก แล้วก็อยู่ในโลกเสมือนจริงตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ ส่วนภาพการจัดงานทั่วๆไปนะครับ สินค้าและบริการต่างๆของงาน Pet Expo ปีนี้ก็มีความหลากหลายมากขึ้น เรามีผู้ประกอบการต่างๆ ตรงนี้เข้ามาร่วมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปีนี้ค่อนข้างคึกคักนิดนึงนะครับว่า น้องๆที่เป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าแต่ละแบรนด์เข้ามากันเยอะมากนะครับ ก็คิดว่าในส่วนของ เอ่อเป็นการที่จะน้องๆในศิลปินต่างๆตรงนี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้กับอุตสาหกรรมการทำจัดเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ต่างๆตรงนี้จะเติบโตขึ้นมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตแน่นอนนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆตรงนี้นะครับ นอกจากที่จะมีน้องๆศิลปินเซเลบริตี้ต่างๆ ที่จะมาเข้าร่วมงานของเราแทบจะทุกวันนะครับ ในส่วนนี้เรียนได้เลยว่าในส่วนของ Pet Village ของเราปีนี้เราก็มีน้องเป็ดน้องไก่นะครับ น้องนกนะครับที่สวยงามสีสันสวยงามนะครับ เผื่อว่าเราจะมีลักษณะการเลี้ยงสัตว์แบบ Family มากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ สถาบันครอบครัวได้มีความอบอุ่นตรงนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมต่างๆในบนเวทีนะครับ เรื่องของการแข่งสุนัขแข่งแข่งขันต่างๆ ตัวนี้เราก็มีครบพร้อมนะครับ แล้วก็ส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ ในส่วนของการเดินซื้อสินค้าในงานนะครับ เราสามารถซื้อได้ในราคาที่พิเศษและถูกกว่าข้างนอกแน่นอนครับ เรามีการเรามีส่วนร่วมกับหลายๆกิจกรรมในในส่วนของการที่จะโปรโมทให้งานของเรา เพื่อเพิ่มศักยภาพและเพิ่มทำให้เศรษฐกิจของเราดีขึ้นครับ
ไฮไลท์ของปีนี้ล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
อุ๊ยโทษ
ครับไฮไลท์ของปีนี้ครับมีอะไร
ไฮไลท์ของปีนี้ทุกคนจ้องดูในเรื่องของ Metaverse ครับว่าบางคนนี่มีมีการสูญเสียน้องที่เป็นที่รักไป ทีนี้เนี่ยเราจะเอาน้องในส่วนตรงนี้เนี่ยไปอยู่ใน Metaverse ยังไงนะครับเขาจะได้อยู่ได้กับเราตลอดเวลา เรามีบูธให้คำแนะนำนะครับว่าถ้าสมมุติว่าใครสนใจที่ว่ารักและล่าอะไรส่วนของน้องน้องๆที่เลี้ยงไว้เนี่ยเอามาปรึกษาทางนี้ได้นะครับว่า กิจกรรมตรงนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆสำหรับคนที่ทำงานตรงนี้ครับ แล้วกิจกรรมการแข่งขันบนเวทีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ทุกคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ดูแล อุปกรณ์ต่างๆตรงนี้ได้ดีมากขึ้นครับ
ความคาดหวังครับของการจัดงานในครั้งนี้ครับ
ครับเราคิดว่าในส่วนของ อุตสาหกรรมเลี้ยงสัตว์นะครับเรามองดูแล้วว่านอกจากที่จะน้องเรามีการดูแลรักษาเรื่องอาหาร การกินต่างๆตรงนี้แล้ว การดูแลสุขภาพโดยที่ว่าเราจะมี healthcare ต่างๆที่มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นการดูแลในส่วนของการที่ว่าจะให้น้องเขาเนี่ยไม่ป่วยไม่ไข้เหมือนมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ดูได้เลยนะครับว่าหลังจากที่ช่วงโควิดเข้ามานะครับ ทุกคนทำงานบางทีเนี่ยมีบ้านหรือมีคอนโดนะครับคอนโดไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ไม่สามารถเลี้ยงน้องๆตรงนี้ได้หลังจากที่โควิดปุ๊บเนี่ยเขาก็มูฟกลับไปที่บ้านเขามีโอกาสได้ สัมผัสและได้ศึกษาในการเลี้ยง น้องๆตรงนี้ได้มากขึ้นทำให้ ตลาดตรงนี้โตขึ้นอย่างน้อยมากๆเลยนะครับทำให้ นอกจากที่จะน้องมีน้องหมาน้องแมวแล้วเนี่ยน้องน้องสัตว์ที่เป็น ตัวของที่เป็น น้องเป็ดน้องไก่ตอนนี้น้องนกนะครับแล้วก็มานะครับแล้วในงานของเราเนี่ยยังมีส่วนของที่เป็น Exotic Pet Zone นะครับดังเช่นที่สัตว์สัตว์ประหลาดต่างๆตรงนี้ที่ได้รับความนับได้ได้รับความนิยมต่างๆในประเทศไทยมากขึ้นครับ
ครับอย่างเอ่อปัจจุบันนะครับเทรนด์แบบว่าสัตว์แปลกๆที่มากขึ้นนะครับในงานนี้มันมีอะไรบ้างครับ
ในนี้ครับนอกจากน้องงูนะครับที่ที่มาแล้วก็คือน้องแกะนะครับที่ที่จะเป็นน้องลาที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีน้องน้องแมวที่เป็นแมวเบงกอลนะครับตัวใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่นกแก้วนะครับแล้วมีนกหลายๆประเภทที่เราคิดว่าได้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 เข้ามาดูแล้วเราจะเห็นว่าน้องๆหรือว่าลูกๆของเราเนี่ยครับเข้ามาดูแล้วอาจจะมีความรู้สึกรักสัตว์แล้วก็อยากเลี้ยงสัตว์ที่บ้านได้ครับ
โอเคครับสุดท้ายครับอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยครับมาเที่ยวงาน
ครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับที่เป็นคนที่รักสัตว์เลี้ยงนะครับงาน Pet Expo ปีนี้เราจัด ห้าถึงแปด ที่ไบเทคบางนานะครับท่านนอกจากท่านจะได้มาชมกิจกรรมต่างๆบนเวทีมาชมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเซเลบริตี้ต่างๆที่เข้ามาในงานเราทุกวันนะครับที่มาชมโซน Pet Zone ที่เป็น Pet Village นะครับมาเป็นชมในส่วนของสัตว์พิเศษนะครับ Exotic Zone นะครับแล้วก็มาซื้อสินค้าและบริการที่มีโปรโมชั่นทั้งวันครับขอบคุณครับ
โอเคครับ